เรื่องราวจากคอมเมนต์เกี่ยวกับคอนเสิร์ต BLACKPINK ที่ผ่านมานี่ ช่างเป็นอะไรที่น่าสนใจและมีหลายแง่มุมมากๆเลยนะคะ พอดีมีการเปิดเผยตามรายงานจาก Agoda การค้นหาที่พักในกรุงเทพเพิ่มขึ้นถึง 18%โดยเฉพาะจากนักท่องเที่ยวต่างชาติจากเวียดนาม เพิ่มขึ้น 266%มาเลเซีย เพิ่มขึ้น 107%และไต้หวันเพิ่มขึ้น 19%ขณะเดียวกัน การค้นหาโรงแรมภายในประเทศก็เพิ่มขึ้นถึง 130%เริ่มจากปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของงานนี้เลยก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวค่ะ มีคนพูดกันเยอะมากจริงๆว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยน่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศไทยได้เป็นหลักหลายหมื่นคนเลยทีเดียวค่ะ บางท่านถึงกับบอกว่าเห็นคนมาคอมเมนต์กันเยอะแยะว่า unidentification อาจจะหมายถึงคนเยอะมากจนระบุตัวตนไม่ถูก หรือหมายถึงชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยนะคะ คือมันเป็นภาพที่ชัดเจนมากว่าพลังของสาวๆ BLACKPINK นี่สุดยอดจริงๆ ไม่ใช่แค่คิดไปเองนะคะ เพราะมีคนมายืนยันด้วยประสบการณ์ตรงเลยค่ะ ท่านหนึ่งเล่าว่าได้ไปเดินแถวสยามแล้วก็เดินต่อไปจนถึงบิ๊กซีราชประสงค์ ปรากฏว่าเจอนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีน ชาวเกาหลีเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วที่น่าประทับใจมากๆก็คือ ท่านนั้นสังเกตเห็นว่า 90%ของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ โดยเฉพาะวัยรุ่นจีนเกาหลีที่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย แอบมีชมด้วยนะคะ พวกเขาแต่งตัวให้เกียรติสถานที่มากๆ คือใส่สีไว้ทุกข์กันด้วยค่ะ น่ารักจริงๆเลย และความคึกคักนี้ไม่ได้จบแค่ที่คอนเสิร์ตนะคะ พอคอนเสิร์ตเลิกปุ๊บ ก็มีคนรายงานว่าสาวๆ น่าจะหมายถึงแฟนคลับ ก็ไปต่อกันที่สีลมกันเพียบเลยค่ะ เรียกได้ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจกันทั่วกรุงเทพเลยนะคะ ทีนี้ก็มีคนมาวิเคราะห์กันต่อค่ะว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกมาดูกันที่ประเทศไทยเยอะขนาดนี้ ท่านหนึ่งให้ความเห็นที่น่าสนใจมากว่า เพราะที่ประเทศจีนเขาอาจจะไม่ได้อนุญาตให้มีการจัดคอนเสิร์ตในลักษณะนี้ได้ง่ายๆ เพราะมีโอกาสที่ประเทศใกล้ๆอย่างประเทศไทยจัด เหล่าแฟนคลับชาวจีนก็เลยแห่กันมาดูกันอย่างล้นหลามค่ะ ประกอบกับอีกเหตุผลหนึ่งที่สมเหตุสมผลมากๆ ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ มีคนบอกว่าการมีคอนเสิร์ตนักร้องดังๆเนี่ย ชาวต่างชาติเขาชอบมาดูที่ไทย เพราะพอรวมค่าเข้าดูบวกค่าเครื่องบิน บวกค่าที่พักแล้ว มันยังถูกกว่าไปดูที่ประเทศอื่นๆ อีกหลายประเทศเลยค่ะ โอ้โห ประเทศไทยเราเลยกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสุดๆ ไปเลยนะคะ แน่นอนว่าพอคนเยอะมากๆ เรื่องการจัดการก็เป็นประเด็นที่ต้องพูดถึงค่ะ มีท่านหนึ่งชื่นชมนะคะว่า ปีนี้ทางกทมได้เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก มีการบริการรถรับส่งให้ด้วย แต่มันก็อาจจะยังไม่เพียงพอกับจำนวนคนที่มหาศาลขนาดนั้น แต่เขาก็มองในแง่ดีว่าอยากให้มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ และพอเห็นภาพแบบนี้ หลายคนก็เลยส่งเสียงเชียร์ว่า อยากให้มีคอนเสิร์ตของศิลปินต่างชาติเก่งๆ มาจัดที่ไทยอีกเยอะๆเลยนะคะ เพราะมันน่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีกมหาศาลแน่ๆค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่เหมือนกันนะคะ บางท่านก็แอบบ่นเบาๆค่ะว่า ทุกคอนเสิร์ตเลยพวกนี้ ซึ่งน่าจะหมายถึงชาวต่างชาติ มาแย่งบัตรดีๆ ที่นั่งดีๆ ไปหมดเลย แหมก็เป็นเรื่องที่ต้องหาจุดสมดุลกันไปนะคะ นอกจากเรื่องบัตรแล้วยังมีประเด็นเรื่องทัศนคติที่มีต่อนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ มีท่านหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นยาวเลยว่าทำไมบางคนถึงต้องแอนตี้คนจีนด้วยนะ เขาบอกว่าคนจีนไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นคนไม่ดี คนไทยเราเองก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีเหมือนกัน คนจีนที่นิสัยดีๆ ก็น่ารักมีเยอะแยะ ในฐานะเจ้าบ้านก็น่าจะต้อนรับขับสู้ตามมารยาท ท่านนี้ยังเล่าอีกว่าส่วนใหญ่เขาเจอแต่นักท่องเที่ยวที่น่ารักน่ารัก มีส่วนน้อยมากที่จะนิสัยไม่ดี แต่ก็แอบมีวงเล็บไว้นิดนึงว่า รัสเซียแถวภูเก็ตนี่อาจจะโหดนิดนึง หรือบางทีคนโซนยุโรปบางคนก็นิสัยไม่น่ารักกว่าคนเอเชียก็มีเยอะเหมือนกัน เขาบอกว่าเพื่อนเขาส่วนใหญ่เป็นคนเกาหลีกับคนจีน ถ้ามาเห็นคอมเมนต์แอนตี้แบบนี้เพื่อนเขาคงเสียใจแย่เลยค่ะ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังยินดีกับตัวเลขนักท่องเที่ยวที่พุ่งสูงปรี๊ดจากคอนเสิร์ต ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่มองต่างมุมไปเลยนะคะ โดยเชื่อมโยงในประเด็นการเมืองอย่างเข้มข้นเลยค่ะ ท่านนี้บอกว่าบางพรรค2 ปีที่ผ่านมา มีแต่ทำให้นักท่องเที่ยวหาย เพราะเขารู้ว่าตระกูลอะไรไม่มีใครกล้าอยากมาหรอก ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นที่สวนทางกับภาพความคึกคักที่เกิดขึ้นจริงในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างชัดเจนเลยนะคะ จากปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ก็มีคนมาสรุปยืนยันอีกเสียงว่า น่าจะจริงที่นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นเพราะคอนเสิร์ต เพราะก่อนหน้านี้คนไม่ได้เยอะขนาดนี้ เพิ่งจะมาเยอะมากๆตอนที่มีคอนเสิร์ตนี่แหละค่ะ พอเห็นคนเยอะการเดินทางก็สำคัญใช่ไหมคะ เลยมีเสียงเรียกร้องมาว่าสายสีส้มควรรีบสร้างให้เสร็จได้แล้วจะได้เดินทางกันสะดวกสบายมากขึ้น และปิดท้ายเรื่องราวทั้งหมดนี้ด้วยคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ มีท่านหนึ่งประทับใจการทำงานของแอดมินเพจที่เรากำลังอ่านคอมเมนต์กันอยู่นะคะ บอกว่าเห็นทำงานเพื่อพวกเราอย่างเข้มแข็ง ว่างๆ ถ้ามีโอกาสเจอกัน เดี๋ยวจะขอเลี้ยงข้าวแถวแยกราชประสงค์เลย รู้จักหลายโรงแรมด้วย โอ้โห เป็นการปิดท้ายที่ชื่นมื่นมากๆเลยนะคะ กรุงเทพเมืองน่าอยู่สู้ๆนะคะ
แล้วเรื่องที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแบบเป็นเอกฉันท์เลยก็คือ ปรากฏการณ์คนไทยอยู่ไหนค่ะ เพราะว่าทั้งจำนวนคนไทยที่น้อยมาก หรือว่าจำนวนมากๆของคนจีนเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้บรรดาแฟนคลับเนี่ยได้มาพูดคุยกันโดยเฉพาะในทวิตเตอร์นะคะ โดยเน้นย้ำกันว่าการจะเดินไปห้องน้ำเนี่ยก็ต้องมีระบบในการสกรีนหาคนไทยเพื่อให้ได้คุยกันรู้เรื่องนะ มีคนบอกว่าเนี่ยไปคอนเสิร์ตทีนี้ต้องเล็งๆกันก่อนเลย ประโยคติดปากที่ต้องใช้ถามคนข้างๆ กลายเป็นคนไทยไหมคะ ไปแล้วค่ะ ท่านหนึ่งก็มาตอกย้ำว่านี่คือเรื่องจริง เพราะตอนที่เขาไปดูคอนเสิร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะหันไปข้างหน้าข้างหลังหรือข้างๆตัวเขาเนี่ย มีแต่คนจีนล้อมรอบหมดเลยค่ะ ความรู้สึกนี้มันแรงมากจริงๆนะคะ ถึงขนาดมีคนบอกว่า เดินเข้าไปในงานนี่เหมือนโดนคนจีนล้อมเลย หรือที่เห็นขาวๆหมวยๆนั่นก็ไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นคนจีนไต้หวันหรือคนจีนมาเลเซีย คือมันเยอะจนแยกไม่ออก ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะคะ บางคนเจอมากับตัวเลย บอกว่าคิดดูซิว่าต่างชาติต้องเยอะขนาดไหน ขนาดที่ว่าเจ้าหน้าที่หน้างานพอเจอหน้าเขาปุ๊บไม่พูดภาษาไทยใส่เลยค่ะ บางท่านก็วิเคราะห์เลยว่า คนจีนนี่เขามากันเป็นทัวร์เลยทีเดียว และไม่ใช่แค่ชาวจีนนะคะ บางคนบอกว่าหน้างานนี่มีคนเมียนมา 50% แล้วก็คนจีนอีก 80% อันนี้อาจจะเป็นการเปรียบเปยว่าสัดส่วนชาวต่างชาติมันเยอะมากๆเลยนะคะ บางคนก็ได้นั่งข้างๆสาวเวียดนามด้วยค่ะ หรือบางท่านก็บอกว่าเขมรก็มาเยอะเหมือนกัน มีคนนึงลองประเมินสัดส่วนที่เขาเห็นในวันที่ 3 เลยนะคะ เขาบอกว่าน่าจะจีน 80% เวียดนาม 5% มาเลเซีย 5% ยุโรป 3% แล้วก็คนไทยแค่ 7% เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับอีกท่านที่บอกว่า คนที่มาดูส่วนมากน่าจะเป็นต่างชาติ 70% เลย และท่านที่ไปมาวันที่ 24 ก็ยืนยันอีกเสียงว่า ในโซนที่นั่งของเขาไม่ได้ยินใครพูดภาษาไทยเลยแม้แต่คนเดียวค่ะ พอคนจีนเยอะขนาดนี้ก็มีคนมาแชร์ประสบการณ์ที่ได้เจอค่ะ ท่านหนึ่งเล่าว่าเขาสังเกตเห็นว่าตอนดูคอนเสิร์ตเนี่ย คนจีนที่อยู่รอบๆเขานั่งดูกันเงียบมาก แล้วก็มี 555 ตามมา ในขณะที่เราเนี่ยคนไทยเนี่ย cheer up สาวๆกันเต็มที่เลยค่ะ แต่ก็มีมุมที่น่าประทับใจมากๆนะคะ ท่านหนึ่งเล่าว่าเขาไปคอนเสิร์ตวันสุดท้าย รอบข้างเขาก็เป็นคนจีนทั้งหมดเลย แต่ที่ทึ่งก็คือเหมือนพวกเขา brief กันมาดีมากๆ ทุกคนใส่ชุดสีขาวดำแล้วก็มีสีชมพูบ้างนิดๆหน่อยๆ เป็นเครื่องประดับ อย่างที่มัดผมกำไลหรือกระเป๋า และที่พีคที่สุดคือ พอเวทีขึ้นรูปพระพันปี ซึ่งมีประกาศเป็นแค่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเท่านั้น กลุ่มคนจีนเหล่านี้รีบลุกขึ้นยืนกันเร็วมากค่ะ ยืนเร็วจนเขายืนไม่ทันเลย ก็เลยคิดว่าพวกเขาน่าจะ brief กันมาก่อนแล้วว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ อีกท่านก็บอกว่าเจอพี่สาวจีนเยอะมากเหมือนกัน แต่นางก็น่ารักดีนะคะ เห็นเราห้อยบง น่าจะแท่งไฟ <laughs> เขาก็เอาเสื้อมาให้ด้วยค่ะ งานนี้ต้องยกความดีความชอบให้สาวๆ Blackpink เลยค่ะ มีคนบอกว่าสมมง ตำแหน่ง brand ambassador ททท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจริง ๆ เป็นแก้วเป็นแสงให้ประเทศบ้านเกิด ช่วยโปรโมทประเทศไทยแบบฉ่ำๆเลย โดยเฉพาะต้องขอบคุณน้องลิซ่าที่ไม่เคยทอดทิ้งประเทศไทยเลย เอาความเป็นไทยติดตัวไปในทุกๆที่ เหมือนน้องกำลังอยู่บนยอดเขาที่สูงมากๆ แล้วก็โบกธงไทยให้คนทั้งโลกได้เห็นเลยนะคะ และไม่ใช่แค่เศรษฐกิจภาพรวมนะคะ แฟนคลับชาวไทยเองก็สู้ตายเหมือนกัน ท่านหนึ่งมาแชร์ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเลย บอกว่านับเฉพาะเงินที่ออกจากกระเป๋าเขาคนเดียว ทั้งค่าบัตร ซึ่งเขาบอกว่าเป็นบัตรดอย ค่าที่พัก ค่าเครื่องบิน ค่ากิน ค่าของที่ระลึกในคอนเสิร์ต ค่าเสื้อผ้า เบ็ดเสร็จแล้วปาไปเกือบ 20,000 บาท นี่ยังบอกด้วยนะคะว่า ขนาดเป็นคนงบน้อยแล้วนะเนี่ย พอเห็นโอกาสทางเศรษฐกิจที่มันมหาศาลขนาดนี้ ก็เลยมีเสียงสะท้อนและข้อเรียกร้องไปถึงภาครัฐ และผู้ที่เกี่ยวข้องดังมาก ๆ เลยค่ะ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเทศไทยควรจะมีคอนเสิร์ตฮอลล์ดีๆ ไว้รองรับศิลปินระดับโลกได้แล้ว เป็นฮอลล์ที่เป็นโดมปิด มีแอร์ป้องกันฝนได้ เดินทางสะดวกแล้วก็มีที่พักอยู่ใกล้ๆ เพิ่มเติมจากราชมังคณาศีลหรือทันเดอร์โดม บางคนก็ถามขึ้นมาเลยว่า แล้วทำไมเราถึงไม่อยากมีโดมดีๆ ไว้จัดคอนเสิร์ตกันล่ะ มีท่านหนึ่งวิเคราะห์อย่างเผ็ดร้อนเลยว่า ถ้าเรามีรัฐบาลที่ดีกว่านี้และทำงานเร็วกว่านี้ แล้วสมมุติมีการสร้างสนามโดมปิดติดแอร์ แล้วรัฐบาลช่วยโปรโมทสาวๆ ต้อนรับพวกเธอให้ยิ่งใหญ่ แนะนำการท่องเที่ยวทุกภาคผ่านการจ้างงานไปในตัว มันจะสร้างรายได้ได้ดีกว่านี้อีกเยอะมากๆ แต่นี่นอกจากจะไม่สนับสนุนไอดอลไทยมาตั้งแต่แรกแล้ว ยังมารอเกาะกระแสตอนที่เขาผ่านความลำบากจนดังไปทั่วโลกแล้ว ก็ยังไม่รู้จักต่อยอดช่วยลิซ่าต้อนรับลิซ่าให้มันดีกว่านี้เลยค่ะ มีคนถามย้ำๆเลยนะคะว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่รัฐบาลควรดีกว่านี้ดูสภาพรัฐบาลสิ นอกจากเรื่องฮอลล์จัดงานแล้วนะคะ เรื่องพื้นฐานอย่างการเดินทางขนส่งมวลชนนี่ก็โดนหนักมากค่ะ มีคนฝากถึงรัฐบาลเลยว่า ช่วยรับฟังเสียงแฟนคลับหน่อยเถอะคะ เอางบประมาณไปพัฒนาระบบขนส่งสักทีเถอะ กี่ปีกี่ปีมันก็เหมือนเดิมสงสารทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยที่โดนโกงค่าเดินทางจากพวกวินป้ายขาว รถรับจ้างผิดกฎหมายมากๆ ขนาดมีตำรวจมายืนคุมอยู่ตรงนั้นแท้ๆ ยังทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ อีกท่านก็ย้ำว่าระบบขนส่งมวลชนนี่มันน่าเบื่อทุกครั้งเลย โดยเฉพาะตอนคอนเสิร์ตเลิกแล้วจะกลับบ้านเนี่ย หนักไปกว่านั้น มีคนเจอว่าถนนกับฟุตบาทแถวหน้างานก็กำลังก่อสร้างอยู่พอดีทำให้เดินลำบากสุดๆ กว่าจะเดินไปถึงวัดเทพน่าจะแถวนั้น เขาก็บอกว่า รู้อยู่แล้วว่าจะมีคอนเสิร์ตระดับโลกมาจัด ทำไมผู้ดูแลไม่รีบเร่งจัดการพื้นที่หน้างานบริเวณนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน มันขายหน้าต่างชาติเขานะคะ